อ่ามาแล้วครับวันนี้เรามีของเล่นใหม่มาครับคือเจ้าม้านั่นเองโอ้ล้มไปแล้วนะครับนี่คือเจ้าม้านะครับมาดูกันให้ดูรอบกล่องนะครับอันนี้ซื้อมาราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับเอามาวิ่งเล่นเป็นเพื่อนเจ้าวัวเจ้าควายนะครับ ออกเลย ออกมาแล้ว ให้ดูรอบๆเลย นี่ใส่ถ่านตรงนี้นะครับ ถ่านตรงนี้ ปิดเข้าไป เปิดตรงนี้ แล้วก็วิ่ง อ่า ฮะ ไปให้เจ้าวัววิ่งเป็นเพื่อน ไปเลย ให้เจ้าควายวิ่งเป็นเพื่อนด้วย ไป ไปมีช้างด้วย อุ้ย โอเคลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย